มูซังคิงขายได้จริงหรือเปล่าควีนโออยู่ที่หนองหญ้าปล้องนะคะอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ในบรรยากาศการตัดทุเรียนนะคะซึ่งแปลงนี้ค่ะเขาทำมูซังคิงไว้สวยมากๆเลยสวยไม่สวยไม่ต้องแบบพูดกันเยอะนะคะให้ภาพเล่าเรื่องแทนเลยค่ะมันอลังการมากๆเลยอ่ะดูดีไปซะหมดเลยอ่ะถ้าเกิดว่าใครหลายๆคนนะคะที่กังวลอยู่ว่าปลูกมูซังคิงไปแล้วตลาดจะตายหรือเปล่ามันจะขายได้ไหมมีที่รับซื้อหรือเปล่าวันนี้ค่ะควีนโอพาทุกคนมาลงสวนจริงๆเลยค่ะแล้วก็จะมาดูด้วยค่ะว่าเราตัดทุเรียนเป็นยังไงแล้วราคาได้มากน้อยแค่ไหนแล้วที่สำคัญเจ้าของสวนนะคะเขาโอเคกับราคาหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงเราไปสัมภาษณ์เขากันนะคะทุกคน
ครับชื่อโอครับเยอะปัญหาเดิมครับ
ปลูกมูซังคิงมานานหรือยังคะ
นี่รับพ้นปีนี้ปีที่3ครับตอนนี้ก็ติดพ้นผลิตเยอะครับซึ่งราคาก็ได้อยู่กับ205ก็
250
ครับ
ราคานี่น้องโอเคไหม
ก็ราคา205ถือว่าโอเคนะครับซึ่งก็การคัดก็โหลครึ่งขึ้น3ปูโหลครึ่งขึ้นก็โอเคครับรับได้
คุณภาพของปีนี้เป็นแบบไหนมั้งคะ
คุณภาพปีนี้ก็กินร่อยครับเนื้อร่อยหวานมัน
แล้วอันนี้ตัดไปส่งไหนคะ
นี่พอขามารับซื้อถึงส่วนครับในราคา205
ลูกว่างจะได้ผลผลิตหรือว่าว่างจะได้ลูกสวยๆแบบนี้ต้องผ่านอะไร
ก็ต้องเหมือนปีนี้นะครับมันเจอไปเลยครับน้ำไม่พอครับถ้าว่าคิดจะปลูกทุเรียนนะครับมันต้องมีแหล่งน้ำพอได้รับผลแล้วค่อยมาศึกษาว่าทำเนื้อยังไงให้ได้คุณภาพตอนทุเรียนมันจะแก่แล้วอะพอว่ามันเตะยศมาเนื้อมันจะลายถึงทีนี้รสชาติกินไม่ร่อยมันประมาณว่าเป็นเตาเผาอะเรื่องน้ำก็ถ้ารสเยอะก็ไม่ดีครับเนื้อมันเปียกก็รสชาติไม่ร่อย
แต่ว่าถ้าว่าดีๆทุกอย่างดีหมด
ถ้าว่าทุกอย่างลงตัวหมดคือเนื้อมันร่อยคือเนื้อจะเป็นครีมรสชาติหวานมันหวานแหลมแล้วก็อร่อยมาก
ต่างจากหมดวิธีการทำหมอนทองไหมพอน้องก็ปลูกหมอนทองเหมือนกัน
ผมว่ามันแตกต่างกันนะวิธีรดน้ำวิธีใส่ปุ๋ยได้เป็นคนละอย่างกัน
สำหรับคนที่ว่าอยากจะปลูกมูซังคิงนี่น้องมองว่าคนมือใหม่ปลูกได้ไหม
ปลูกได้ครับแต่ต้องศึกษาให้ละเอียดนะครับว่ามันชอบไรต้องการไรมันไม่เหมือนม่อนนะครับเหมือนม่อนนี่ยังไงก็ขายได้แต่หมูนี่ถ้าท่านทำมาเนื้อไม่ดีก็ขายไม่ได้
คุ้มไหมกับที่ลงทุนเหมือนว่าไข่หมูกับหมอนอันไหนจะคุ้มว่าเทียบเป็นแบบว่าตัวเงินต่อรายอะไรแบบนี้ค่ะมองเรื่องค่ะ
เพราะหมูมันลูกมันเล็กขนาดมันไม่ใหญ่ถึงลูกนึงมันก็กิโลว่าถึง2กิโลเองแต่ถ้าจะลองปลูกก็ได้ <laughs> ราคามันได้อยู่
พี่ชื่ออะไรคะ
ส้มรักครับ
อ๋อปลูกมูซังคิงมากี่ปีแล้ว
นี่7 ปีแล้วครับ
ซึ่งปีก่อนๆเป็นไงมั่ง
ปีก่อนๆก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ครับพอไปได้เรื่อยๆครับ
ปีนี้ความรู้สึกว่ามันทำยากหรือว่าทำง่ายกว่าปีแล้ว
ก็ทำยากกว่าปีแล้วครับช่วงนี้มันแรงครับปีนี้ใบไม้ได้ยอดมาเออ <laughs> หลายปัญหาครับปีนี้ยอดมาก็บล็อกยอด
วันนี้ตัดมูซังคิงมีดแรกไหม
ครับมีดแรกครับวันนี้
ซึ่งได้ปริมาณมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็วันนี้ก็ตัดหัวดอกครับได้ครับไม่มากครับ 2-3 คิง
ราคาปีนี้เป็นแบบไหนมั้งคะ
อ๋อราคาตอนนี้ก็205ครับกะโลห้าขึ้นครับโลห้าถึงโลห้าขึ้นไปผมว่าแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ
ซึ่งแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ ยังไม่เคยปลูกงูพี่ แนะนำหรือว่าพี่จะบอกอะไรกับคนที่ได้ดูคลิปนี้ไหม
ก็ต้องศึกษารายละเอียดให้ดีครับมันปลูกก็เตะต่างดูแลเตะต่างกับม่อนครับมันไม่เหมือนกันครับ ต้องศึกษาข้อมูลสักนิดผมว่า ที่ว่ายากก็ยากที่ว่าง่ายมันก็ง่ายเพราะว่าถ้าว่าติดแล้วมันจะไม่ค่อยร่วงนะครับไม่เหมือนม่อน